โอ้ ยอมรับนะครับว่าใช้เวลาโดนหลายนะครับ อาจารย์นะครับ 2 ชั่วโมงกว่าๆนะครับ จั่งได้เพิ่นนะครับ นกป่าหลายๆนะครับ สายธงนะครับ เจ้าปู่เพิ่นนะครับ เจ้าปู่เจ้าตาเพิ่นนะครับ เพิ่นก็ได้ปั้นตัวสองกุกเสียงใหญ่ตัวนี้ให้นะครับ อาจารย์นะครับ ก็คงจะได้ไปทำไปค้ำไปคูณคือเก่านะครับ อาจารย์ นกสองกุกตัวนี้นะครับ เป็นตัวนกตัวใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นนกงามพร้อมนะครับ อาจารย์ สวัสดีครับ อาจารย์ผู้ที่รักและชื่นชอบนะครับ ในการต่อนกเขาใหญ่ทุกๆท่านนะครับ อาจารย์นะครับ มื้อนี้นะครับก็ลงสายธงนะครับ อาจารย์นะครับ มากับนกฝึกนะครับ พาเจ้าหมูเพิ่นออกมานะครับ หลังจากที่เพิ่นถ่ายขนนะครับ เป็นขนคือจะเป็นถ่ายแซมนะครับ อาจารย์ เพราะว่ามีแต่ขนน้อยออกนะครับ เลาะหน้าเลาะตาเพิ่นนะครับ ขนหลอดเต็มอายะอยู่นะครับ ช่วงว่างหันนะครับ บัดนี้เห็นเพิ่นคึกเพิ่นเห่าขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เลยเอาเพิ่นออกมานะครับ อาจารย์ ตอนนี้กำลังย่างเลาะหาต้นอยู่นะครับ อาจารย์ สายธงกะบ่ไกลจากนาผมนะครับ อาจารย์นะครับ ลงมาไฮ่มานานะครับ ก็เลยเอามานำนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ครับ หาต้นเบิ่งจะคาวกันเด้อบาดนี้เด้อ อากาศก็ดีกว่าเมื่อวานจักหน่อยนะครับ อาจารย์ สภาพไม้นะครับ ก็เป็นธงนะครับ ก็เบิ่งต้นเบิ่งหยังแล้วนะครับ ถ้าบ่มีมดนะครับ ก็คงจะเป็นกกทมนะครับ กกนี้นะครับ อาจารย์ ก็อยู่แถวใจป่านะครับ มีใจมีหยังนะครับ แถวนี้นะครับ ก็เหมาะนะครับ ตอนนี้ก็ได้ยินเสียงนกขันนะครับ แว่วๆนะครับ อยู่ไกลๆนะครับ อาจารย์ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ขออนุญาตเอานกขึ้นต้นจะคาวกันเด้ออาจารย์เด้อ หลังจากขึ้นต้นนะครับ ได้จักพักหนึ่งนะครับ เจ้าหมูเพิ่นก็ขันเรียกไปเรื่อยนะครับ ขันย่นอยู่สองเสาแล้วนะครับ อาจารย์ ก็มีนกเข้ามานะครับ แต่ว่าบ่ยอมเข้าร่วมต้นนะครับ อาจารย์ ไม่ยอมเข้าร่วมต้นเลยนะครับ ครับ เบิ่งอาการไปจักหน่อยนะครับ คันเป็นอาการแบบนี้นะครับ ก็คงจะได้ย้ายไม้นะครับ อาจารย์ ไปไม้อื่นต่อนะครับ มื้อหลังนะครับ ก็จะค่อยว่ากันนะครับ ก็ไม้นี่นะครับ เป็นนกที่เสียงดีนะครับ สองสามตัวนะครับ อาจารย์ ส่วนมากจะเป็นกุกเดี่ยวเสียงกลางนะครับ บ่มั่นใจว่าติดหรือบ่ติดนะครับ อาจารย์ เดี๋ยวไปลุ้นใส่ต้นดีกว่านะครับ อาจารย์ ผมว่านะครับ เดี๋ยวไปคือจั่งเป็นมือมับมือมับ คือจั่งส่งคือแล้วนะครับ เห็นเพิ่นเข้าแต่โดนแล้วนะครับ อาจารย์ เข้าโดนแล้วนะครับ นกบ้านก็มิดนะครับ เฮาบ่ทันฮู้จักใจเพิ่นนะครับ ว่าเพิ่นติดนกเพิ่นเป็นแบบใดนะครับ อาจารย์ หมานอีหลีอาจารย์ หมานอีหลีครับ เข้ามาใกล้ๆนะครับ จั่งฮู้จักนะครับ อาจารย์ น่าจะเป็นตัวสองกุกนะครับ สองกุก เสียงกลางไปไงนะครับ อาจารย์ พู้นดิ้นบับๆ ขนปิวเวินๆนะครับ อาจารย์ เฮ้ย เข้ามาใกล้นะครับ จึงเห็นชัดเจนว่านี่ ดีใจครับ ดีใจ เจ้าหมูเพิ่นจัดแต้มให้แต้มที่ 3 เพิ่นนะครับ เป็นนกฝึกนะครับ อาจารย์ โอ้ หมูคือเก่งแท้หมู โอ้ย ดิ้นมาละ โอ้ย ดิ้น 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 โอ้โห นกไม้ดิ้นนะครับ อาจารย์ นกไม้เพิ่นดิ้นนะครับ ดิ้นบับบับ โอ้ ตัวใหญ่จนเหลือกำมือนะครับ อาจารย์ เดี๋ยวไปหาหม่องดีๆ ปลดเบิ่งนะครับ อาจารย์ เป็นตัวผู้นะครับ 1000% นะครับ อาจารย์ ตัวนี้นะครับ ตัวใหญ่นะครับ เบิ่งแข้งเบิ่งขาเพิ่นนะครับ อาจารย์ เบิ่งก้อยนะครับ ก้อยบักใหญ่เบ้อเร่อเลยนะครับ อาจารย์ เป็นนกสองกุกนะครับ อาจารย์ ดิ่งลงมานะครับ เพิ่นเข้ามานะครับ เข้ามามาคู่ใส่นะครับ คู่หลายครับก็นกบ้านเฮานะครับ อาจารย์ ตัวนี้ เบิ่งหน้าวิเคราะห์ซอยกันนะครับ อาจารย์ หน้านกสองกุกแน่นอนนะครับ ตาดีดีนะครับ เป็นนกไทยขนนะครับ อาจารย์ ช่วงนี้เพิ่นไทยขนนะครับ นี่นะครับ ขนหลอดเพิ่นหลุดนะครับ มีเลือดออกจักหน่อยนะครับ ผมก็จะไปเอายาทานะครับ เมือฮอดบ้าน น่าจะได้นกชำนกเลี้ยงอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับ อาจารย์ เสียงใหญ่นะครับ สองกุกตัวนี้นะครับ อาจารย์ สองกุกเสียงใหญ่นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์หลายๆ นะครับ ที่ให้การรับชมทุกๆ ท่านนะครับ ขอขอบคุณมากๆ เลยนะครับ โอ้ย เป็นตาอ่อนซ้อน ใช้เวลาเกือบ 2 ชั่วโมงนะครับ อาจารย์จังได้โตเพิ่นนะครับ ครับ ผมก็จะพยายามนะครับ ทำคลิปให้อาจารย์หลายๆ ท่านนะครับ ได้รับชมกันนะครับ จะใส่ความพยายามอย่างยิ่งนะครับ เป็นเชลยตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่ 3 นะครับ ของเจ้าหมูนะครับ เจ้าหมูเพิ่นเป็นนกฝึกนะครับ แล้วก็เชลยตัวที่ 2 นะครับ ผมก็ได้เลี้ยงอยู่นะครับ ตัวแรกบ่งามนะครับ ผมก็เลยปล่อยไปนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ 3 ของเพิ่นนะครับ อาจารย์ โอ้ มักอยู่นะครับ มักเม็ดข้อนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คงจะได้ชำอยู่ดอกครับ ตัวนี้ หัวใหญ่นะครับ นกสองกุกนี่เบิ่งง่ายๆ นะครับ หัวเพิ่นจะใหญ่เป๋ๆ นะครับ อาจารย์ ครับผมขอบคุณหลายๆ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้นะครับ อาจารย์ ขอบพระคุณมากครับ